สวัสดีครับทุกคนผมเต้น,นะครับในวันนี้ผมก็มีต้นแตงโมก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะผมก็จะมาทดลองดูนะครับว่าถ้าเราปลูกต้นแตงโม1ล้านปีนะฮะมันจะสูงได้สักกี่เซนนะครับ <c oughs> เราจะไม่อิงทุเรียนไม่อิงมะละกออะไรทั้งนั้นนะฮะ <c oughs> เราจะอิงหลักโลกแห่งความเป็นจริงล้วนๆเลยนะครับ <c oughs> โอเคเรามาพูดถึงเรื่องราคาก่อนเลยนะครับต้นแตงโมต้นเล็กๆต้นนี้นะ <c oughs> ผมก็ได้มาในราคาต้นละ3,000ล้านบาทนะครับทุกคนมาจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามา ลองวัดด้วยคู่100่ง้อยนะดูกันนะครับว่ามันสูงกี่เซนนะตอนเราซื้อมานะฮะเนี่ยครับตอนซื้อมานะก็จะสูงประมาณ55ล้านเซนนะครับทุกคนโอเคทุกคนผมคิดว่าเราได้เวลาไปปลูกกันแล้วแหละไป let's go โอเคเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะฮะทุกคนครับก็อันดัแบบแรกเราก็ลดน้ำนะโอเคนี okay. ่ one year later อันที่จริงนะเราคงรอนานขนาด1ล้านปีใช่ไหมครับ แต,แต,แต่ผมมีต้นแตงโมที่ปลูกไว้เมื่อ1ล้านปีก่อนนะฮะในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คือแบบมันโตแล้วมันก็สูงมากๆแล้วนะฮะโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาวัดต้นแตงโมต้นนี้ดูกันนะฮะอันนี้ก็ล้านปีแล้วนะครับปลูกมาดูซิว่าจะสูงสักแค่ไหนกันนะโอเคไปดูกันเลยก็จะสูงอยู่ที่ประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ250ล้านเมตรครึ่งนั่นเองนะโอ้สูงมากๆเลยนะฮะสูงกว่าตอวกาศนะครับ แตงโมต้นนี้นะช่วงปลูกแรกๆนะฮะผมก็ให้อาหาร m i e ตลอดนะครับแล้วจากนั้นนะก็ได้ขับรถเหยียบบ้างระเบิดบ,บ้างนะฮะนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้แหละแต่ผมคิดว่าดินมันดีนะมันก็เลยแบบใหญ่สวยสรุปผลการทดลองกันนะครับก็ต้นที่ปลูกช่วงแรกๆนะแล้วก็แบบรดน้ําช่วงแรกๆตลอดนะแต่ว่าหลังจากนั้นนะฮะก็ขับรถเหยียบนะครับ ก็มันก็จะมีต้นตายบ้างนะแล้วก็ถ้าต้นไหนรอดนะฮะก็จะระเบิดมันนะครับผมถ้าเป็นกันบ้างครับสําหรับการทดลองนี้นะฮะก็ไม่อิงทุเรียนไม่อิงมะละกอไม่อิงกล้วยไม่อิงส้มโอไม่อิงอะไรทั้งนั้นนะฮะก็อิงโลกแห่งความเป็นจริงล้วนๆเลยนะครับก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้แหละนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าก,กดไลค์นะฮะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบายมีคนบางคนนะครับทนทํงานนานในสิ่งที่ตัวเองชอบ เพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อในสิ่งของที่ตัวเองก็ชอบแล้วก็เพื่อเอาไปอวดคนที่ตัวเองก็ไมชอบอีกนะครับอืมทำแต่สิ่งที่ไม่ชอบมันมีความสุขอืม